สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเลเซอร์ตัวใหม่ของ dewalt นะครับ ชื่อรุ่น DCLE สามสี่ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เป็นเลเซอร์ CrossLine ก็คือเป็นเลเซอร์เส้นบวกนะครับ ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้มาพร้อมระดับการป้องกัน ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ สามารถป้องกันฝุ่นและน้ำได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง รุ่นนี้จะเป็นตัวเปล่านะครับ จะไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้ ครับ ภายในก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ขา เป้ารับ แล้วก็เอกสารคู่มือนะครับ ไปรับประกันอะไรต่างๆนะครับผมเขาจะไม่ได้มีแบตมาให้ในนี้ ซึ่งกล่องรุ่นนี้สามารถเก็บแบตสองแอมป์ได้สองก้อนนะครับ ก็คือก้อนแรกจะวางไว้บริเวณนี้ ส่วนอีกก้อนหนึ่งจะเอาไว้ใส่กับเครื่องนะครับ ประกอบเข้าไปที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ในกล่องไม่ได้ครับ อันนี้เป็นเคส
ป้องกันการกระแทกของ Lee Industry นะครับ เป็นตัวออกใหม่ มียาง สี่ จุดนะครับผม ก็คือเป็น Gen สองนะครับ แก้ไขจากรุ่นแรก
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ โอเค ก็จะสามารถวางลงไปได้ แต่ความจริงแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ต่อหนึ่งก้อนเนี่ยมันสามารถใช้ได้ถึง สิบหก ชั่วโมงนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้สองก้อนนะครับ ก้อนเดียวก็เหลือๆหนึ่งวันนี่คือจบงานแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผม ถ้าแบตไม่เสื่อมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมฟังก์ชันหน่วยความจำนะครับ ก็คือมันจะสามารถจดจำฟังก์ชันสุดท้ายที่เราใช้ก่อนปิดเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้เราอยู่โหมดนี้นะครับ พอเราปิดปุ๊บ เปิดมา มันก็อยู่โหมดเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเส้นไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดปุ๊บ เปิดมาอีกครั้ง มันก็จะค้างไว้โหมดเดิมนะครับ ทำให้ใช้งานง่ายนะครับ บางทีเราแบบจะเคลื่อนจุดแล้วเราไม่อยากเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ เราก็ไม่ต้องมาตั้งเส้นใหม่นะครับ เราปิดปุ๊บเปิดมามันก็อยู่โหมดเดิมเลยนะครับ นี่ มันมาพร้อมแม่เหล็กแรงสูงถึงหกตัวนะครับ ให้แรงดูดที่มหาศาลเช่นเดิม ทำให้มันจับเหล็กเล็กๆได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ โอ้โห ดูเสียง ถ้าไม่อยากนิ้วม่วงจะขวางทางพี่ มาลองฟังเสียงน้องกระแทกเหล็กอีกสักครั้งนะครับ อื้อหือแน่นๆ หลายๆคนอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าด้านล่างมันเป็นแบตและด้านหลังมันเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปติดบนขาตั้งกล้องยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ดูสำหรับการติดตั้งบนขาตั้งกล้องนะครับ เราจะต้องใช้ขาตัวนี้นะครับ มาติดด้านหลังของเครื่องซึ่งเป็นแม่เหล็กนะครับเขาจะให้แผงนี้โดยการแปะเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็เอาไปติดตั้งครับ ซึ่งเขาจะมีรูขนาดหนึ่งทับสี่และห้าทับแปดนะครับสำหรับขาตั้งกล้องสองแบบ และนี่คือขาตั้งกล้องทั้งหมดสองแบบของเรานะครับ อันนี้จะเป็นขาตั้งกล้องไตรพอดสามขา และนี่คือขาตั้งกล้องระดับนะครับ การติดตั้งก็แค่ขันเข้าไป ง่ายๆ เช่นเดิม เหมือนกับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แต่เราจะไม่ขันให้ดูเพราะขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะทำการเทียบความสว่างกับเลเซอร์เส้นแดงให้ดูนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเส้นสีเขียวเนี่ยแสงมันค่อนข้างที่จะจ้ากว่า พอสมควรนะครับ เส้นแดงนี่ก็สว่างในระดับหนึ่ง สว่างจนค่อนข้างแสบตานะครับ แสงจ้ามาก จ้องนานๆนี่ก็เริ่มเวียนหัวนะครับ สำหรับเลเซอร์รุ่นนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะย่อส่วนลงมา สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวรอบหน้าเราจะกลับมาพบกับการ onsite นะครับ เราจะดูว่าประสิทธิภาพมันจะดีแค่ไหน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ